สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราพามาเที่ยวสวน นี่สวนอยู่ที่สุพรรณบุรีเนาะ นี่สวนบอนสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่แบบนี้แบบนี้นี่ค่ะ สวนบอนสีสวยๆนี่ อยู่สุพรรณนะคะ ทุกคนถ้าเกิดใครมานะ เลยวัดลาวทองมานิดเดียวนะคะก่อนถึงวัดสัมปาซิวนะ อยู่ซอย8นะคะ อยู่ซอย8นะ ยังไม่ถึงวัดสัมปาซิวนะคะ ทุกคนเลยวัดลาวทองมาเจอวงเวียนใช่ไหมคะให้ทุกคนมุ่งหน้าที่จะไปทางโพพยามาวัดสัมปาซิวอะค่ะ แต่ว่าถึงก่อนนะ ถึงก่อนวัดสัมปาซิวนะคะ อยู่ซอย8นะ ทุกคนอยู่ซ้ายมือเลยนะคะเลี้ยวเข้ามานะคะ มาให้สุดซอยเลยนะคะ ก็จะมาเจอสวนนี้เลยนะคะ บอนสีสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนนี่สวยๆสวยๆแบบนี้นี่อะไรอะคะ
ชาบาแก้วค่ะ
อันนี้กระถางนี้เป็นแม่พันธุ์เหรอ
เป็นแม่พันธุ์ค่ะ
ชบาแก้วไม่อันนี้ไม่ขายเนาะ
ขายได้ค่ะทุกตัว
ขายได้โอเคนี่ ต้นนี้เท่าไหร่อะคะชบาแก้วต้นเนี้ย
ต้นเนี้ยแบบเป็นพันธุ์ที่มันเป็นแม่พันธุ์
อ๋ออันนี้ อ๋อใครที่อยากได้แม่พันธุ์นะเนี่ยชบาแก้วสวยมากนี่
แต่ปกติหนูขายกระถาง
สวยมากๆ
ประมาณเท่านี้หนูขายอยู่180
อ๋อไซส์ย่อมก็มีนะ100 กว่าบาททุกคน
ขอถามนะหนูไม่แน่ใจ
นี่ค่ะ
แดงอันดาค่ะ ได้แต่สวยนะ
อันนั้นแดงอันดา
แต่ว่าถ้าเลือกบอลอะพี่เลือกไม่ด่างมากอันนี้เขาด่างแต่พี่จะ
นี่สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ย ทุกคน ถ้าอยากใครชอบบอนนะใครที่อยากได้บอนอยู่อ๋ออันนั้นอะไรอะคะเดี๋ยวนะ
พี่คะ
อันนี้อะไรคะ
อะไรนะ อะไรนะเดี๋ยวหนูนึกไม่ได้อะไรหมื่นๆแล้วให้พ่อคะมาบอกผมจำชื่อไม่ได้
เดี๋ยวนะ สวย ตัวนี้แม่พันธุ์เหมือนกัน
แม่พันธุ์
ตัวนี้เท่าไหร่อะคะ
มีลูกขาย ต้นนี้
อ๋ออันนั้นลูกอันนั้นลูกอันนี้แม่ อันนี้แม่
อันนี้เป็น
อันนี้ลูก
ฟอร์มกอเลยนะ
อันนี้เป็นฟอร์มกอสวยๆเลยนะคะ ทุกคนนี่ อ่ะ นี่ นะอันนี้ยังเด็กๆจะเป็นแบบนี้นะแต่เวลาเขาโตแล้วเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่แบบนี้เลยนะ
พี่มาได้เลย พี่มาได้
มาได้เลย
มาได้เลย
อันนี้ดาราเหรอ
ดารา
ดารา
ดาราเท่าไหร่นะคะเนี่ย50 บาท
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 โอ้ 50 บาททุกคนนี่ดาราสวยๆเลยอันนี้ชายชนนี้เท่าไหร่คะ
ชายชนค่ะ ชายชนอันนี้แม่พันธุ์ให้ดูค่ะขายทางขายมีทางนู้น
อ๋ออันนี้เป็นแม่พันธุ์เนาะอันนี้ชายชนนะคะโอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยอะ มีไลฟ์ใน TikTok ด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะมีค่ะ
ชื่อช่องอะไรนะ
ชื่อเจนบอลสีค่ะ
เจนบอนสีนะคะ ทุกคนเจนบอนสีเธอจะไลฟ์ใน TikTok ทุกวันหรือเปล่าคะ
อาทิตย์ละ2 ครั้ง
อาทิตย์ละ2 ครั้งนะคะ ถ้ายังไงเข้าไป TikTok ที่ชื่อช่องว่าเจนบอนสีนะคะ ทุกคน
มันหมด
ไม้หมด <laughs> ตอนนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ไลฟ์โอ้โหนี่เล็กๆนี่ก็สวยนี่ทุกคน นี่ คนก็ดูนะ ถ้าเกิดว่าสนใจยังไงก็ทักหาแม่ค้าได้นะคะ ชื่อช่องเจนบอนสีนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรา จะปักพิกัดไว้ให้ละกันนะ อันนี้เป็นไซส์แม่ป่ะคะอันนี้ที่ขายปะ
ขายค่ะตู้นั้นขายทั้งหมดเลย
อันนี้ชื่ออะไรอะคะที่ใบลายๆเนี่ย
เศรษฐีเงินล้านค่ะหนูมีตัวอย่างให้แป๊บนึงนะ
เศรษฐีเงินล้าน เศรษฐีเงินล้านอันนี้ในนี้ต้นละเท่าไหร่อะคะ
ต้นนั้นเหรอคะแล้วที่รับหนูมันเป็นต้นใหญ่เนาะ
ไซส์เล็กกว่านี้
นี่เผื่อมีใครสนใจเศรษฐีเงินล้านนะคะทุกคนนี่
ต้นใหญ่หนูขอ70 บาทแล้วกันค่ะ
นี่ 70 บาททุกคนนี่เศรษฐีเงินล้านนะคะมีหลายไซส์นะทุกคนยังไงก็ทุกคนก็ลองเลือกได้แล้วก็ถามแม่ค้าได้นะคะเดี๋ยวเราจะแปะพิกัดไว้นะทุกคนค่ะนี่ส่งออนไลน์ด้วยนะใครสั่งก็สามารถส่งได้นะคะทุกคน
อันนี้อะไรนะเมืองนนท์
อันนี้เป็นดาราจักรวาล
นี่แหละฮะ
ใช่ครับ
หน้าเมืองนนท์เท่าไหร่อ่ะพี่แดงลองยกหน้าเมืองนนท์มาดูดิ
ดาราจักรวาล
หน้าเมืองนนท์เท่าไหร่คะ
50 บาท
50 บาทนี่หน้าเมืองนนท์50 บาทเนี่ยนี่อะไรเอ่ย
อันนี้อะไรวะเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> อันนี้อะไรสีชมพู
มณีล้อมเพชร
มณีล้อมเพชรเท่าไหร่
อันนี้100
อ๋ออันนี้100นะ ทุกคนมันมีหลายไซส์ถ้ายังไงแล้วก็โอ้โหนี่ก็สวย นี่ใบนี้ก็สวยนี่ก็สวยทุกคน
อันนั้นไซส์100 150
อ๋อถ้าไซส์ใหญ่หน่อยก็ประมาณ100นะ อะไรนะคะ
ลูกค้าจะชอบไม้กระถางใหญ่
อ๋อช่วงนี้ก็ เออ
ๆตอนนี้ไปปลูกกันเลย
<laughs> นี่สวยๆทั้งนั้นนะทุกคนนี่แบบนี้ ใครสนใจต้นไหนก็ถ้าดูคลิปนี้แล้วสนใจต้นไหนลองถาม
เศรษฐีเงินล้านโตมาแล้วเป็นแบบนี้
เศรษฐีเงินล้านเดี๋ยวนะอันนี้เศรษฐีเงินล้านโตมาแล้วเป็นแบบนี้
ใช่
นี่
ต้นนี้
เศรษฐีเงินล้านอ๋อ นี่ไซส์ใหญ่นี่ได้เปิดขายไหมหรือว่าเก็บเป็นแม่พันธุ์
หมดแล้วค่ะพี่เกลี้ยงเลยก็มีทางนู้นมีบ้างนิดหน่อย
หมดแล้ว อ๋อเศรษฐีเงินล้านต้องเป็นไซส์เล็กละ
150เอง กระถางใหญ่
อ๋อกระถางใหญ่อะเหรอคะ
ค่ะ150
กระถางใหญ่เศรษฐีเงินล้าน150ประมาณไหนอะคะ
ประมาณนี้ค่ะ
ประมาณนี้อ๋อประมาณนี้150 บาททุกคนนี่
กระถางใหญ่
ถ้าเกิดสนใจยังไงแม่ค้าเขาก็ส่งออนไลน์นะ
อันนี้อาสงไขยค่ะ
อ๋อผมไก่
สวยนะกัดสีชมพูทั้งใบเลยเวลาโต
อืม
ส่งไข่ส่งไข่ต้นนั้นเท่าไหร่อะคะ
เอาไป40-50พอในนี้เอา 40-50ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวว่าตู้นี้40-50อ่ะเดี๋ยวจับให้ทุกคนได้ดูนะประมาณ40-50นะทุกคนต้นนี้ไอ้ตู้นี้นะอันนี้เป็น
อ่ะมาเลือกเอา
นี่อย่างเงี้ยก็ประมาณ40 บาท50 บาทถ้ายังไงก็ถามแม่ค้าได้นะ ตู้นี้ก็40-50แม่ค้าใจดีราคาไม่แพงนะทุกคนหลัก40-50 บาทเอง นะอันนี้ก็ชายชนมีชายชนด้วย40-50อ่ะประมาณนี้ นะทุกคน โอ้ยน่ารักสวยๆทั้งนั้นสวยๆทั้งนั้นทุกคน นี่ นี่40-50 บาท ถือไว้นี่ ถือไว้นี่เอาเหรอ
ไม่เอา
นี่เอา
<laughs>
โอเคเลือกดูนะคะทุกคนเนี่ยเลือกดูสวยๆทั้งนั้นแหละและราคาก็ไม่ได้แพงมากนะคะ
ณเมืองนนท์
อันไหนคะ
ทุกคน อันนี้อะไรอะนะ
ดารานพรัตน์ค่ะหยิบได้ค่ะพี่
ณเมืองนี่ก็นาดาเนาะ
ใช่ค่ะหยิบได้
ดาราเอาไปแล้วต้นหนึ่ง
หยิบได้พี่
อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้จะเป็นทิวลีเป็นแผง
ทิฟวารีแผง
เขาจะแดงทั้งใบเขาจะไม่ป้ายขาวนะ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ ทิปวาเลีย
ทุกคนอันนี้ก็ขอเจ้าของสวนมาตู้นี้นะคะตู้นี้เป็นแม่พันธุ์ของเจ้าของนะคะ ก็ยังไม่ได้ขายนะคะเขาเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์โอ้โหใบนี้ใบสีชมพูนี่อะไรสีชมพูนี่สวยมาก
ชมพูนั่นเป็นลูกไม้
อ๋อลูกไม้นะคะสีชมพูเป็นลูกไม้นะทุกคน นี่พวกนี้
พัฒนาสายพันธุ์
เป็นแม่พันธุ์หมดเลยนะเป็นแม่พันธุ์ เนี่ยชมพูนี่ก็ลูกไม้นี่สวยชมพูนี่ก็สวยทุกคนนี่ เพราะว่าเราเองก็ไม่รู้หรอกนะว่าน้องมีชื่ออะไรบ้างอะแต่ก็เห็นสวยๆทั้งนั้นแหละ <laughs> แต่ว่าตู้นี้ไม่ขายนะพ่อค้าบอกว่าตู้นี้เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ก่อนนะทุกคนนี่
มีแต่ดอก
สวยทุกคน อันนี้อะไรอะ
โอ้ก็เลย อะไรครับมณีล้อมเพชรแผง
พอเจ้าสัวบ้างหรือว่าอะไร
มณีล้อมเพชรแผงผมเพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้
อ๋อ เหรออ๋อต้นนี้เท่าไหร่อ่ะอ๋อเพิ่งเปลี่ยนใช่ไหม
เปลี่ยน
อ๋อมณีล้อมเพชรแผงทุกคนนี่ตัวนี้
ผมเอาไว้ขึ้นแม่ไง
เอาไว้ขึ้นแม่อ๋อ พ่อค้าบอกว่าเอาไว้ขึ้นแม่นะ
ส่วนใหญ่ไม้ที่มันแบ่งก็จะเป็นลักษณะ
พรสวงก็สวยนะ
อ๋อ
เพราะว่า ส่งง่าย
อันนี้ให้ดูนะหนูเอาไปไว้
ส่งง่าย
ใช่ครับแล้วก็อะไรครับ
อ๋อที่แบบว่ายาวๆสูงๆมันส่งยาก
ยากส่วนใหญ่ก็มาก็
หยิบพรสวงให้พี่เขาดูหน่อย
ลูกค้าเอาไปหมดแล้ว
อ๋อ
พรสวงต้นเล็กมันจะเป็น
ไม่ขายใช่ไหม
มันแวะ ต้นอะไรต้น
มีต้นนี้
อ๋อพรสวง
เอาไป 50 บาท
อันนี้อะไรครับ
พรสวงอันนี้ไซส์ใหญ่ พรสวง
อะไรเธอ
อันนี้อมร
อมรรัตนโกสินทร์
อมรรัตนโกสินทร์เท่าไหร่อ่ะ
เอาไปต้นหนึ่ง เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับต้น
เอาไป 50 บาท
40 50
เออ
เอาได้เอา
ดิ
อ่า
50 บาทครับเพราะว่ามาที่สวนผมไม่ต้องแพ็คไงครับผมก็สะดวกปกติผมนั่นแหละ
อ๋อ โอเค โอเค
อันนี้ผมก็ทำไม้ไว้รองรับลูกค้า เผื่อลูกค้าเขามาเนี่ยก็จะเป็น
อืม ใบเป้งๆโอ้สวยๆอ่ะ
ไม้เป้งค่ะพี่
เออ
เวลาดูบอลให้ดูตอนโต
อันนี้นะครับคุณ อะไรฮะอัน
เออ
เพราะว่าเขาจะกัด้สีเต็มที่เลยอย่าง
นี เอาไป 50 บาท
เออ
เล็กๆเขาจะเป็นสีแบบเนี้ย
ต้น เพชรพระนคร
แต่ว่าโตมามันก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะ
ใช่อย่างไม่ต้องดูอะไรมากต้นนี้ก็ได้
เออเนอะพอโตมาเป็นแบบนี้
ใช่
อันนี้ชอบกันแบบแดงๆ
หนูก็ชอบแดงหนูเลยชอบแก้ว
ลู กค้าก็ชอบนะลูกค้าชอบแดง
<laughs> ชอบแบบแดงๆตู้สีสด
เอาไปแค่
สีสดใบน้อยเพราะว่าเขาจะต้องเอา ทิ้งใบให้ได้มากที่สุดเพื่อเอาตัวเขารอด
อ๋อแล้วถ้าไม้
แต่เขาจะได้แสงเต็มที่
ถ้าไม้ในตู้ใบเยอะ
ตลอดทั้งวัน
พี่ผู้ชาย
ใบเยอะสีจะ drop กว่านิดนึง
อ๋อ
ครับ
นี่ไงสงสัยที่พี่
อ๋อ
ไม้
อสงไขย
นี่ไงต้นนู้นแล้วที่อีกที่มันขาวๆชมพู
เป็นพวก
โอ้โห
โตมา
ทองสยาม
ใบ ขอดูใบเทียบกับมือเทียบกับมือนี่อะไรนะอสงไขย
ไม่ใช่ครับไอ้ทองสยาม
ทองสยาม ทองสยามนี่ก็ต้นแม่เนาะ
ใช่ครับตัวนี้ทอง
ตั้งแม่ไว้โอเค
แม่ไว้
นี่สวยๆทั้งนั้นนะทุกคน
ก็ลูกไม้
เป็นลูกไม้ก็มี
ไม้เยอะเพราะว่า
ลูกไม้ก็สวยใบมันอะ
อ้วนเอาถุงให้พี่เขาใส่หน่อย
อะไรนะใส่กระมังไว้
ถุง ได้
ทุกคนก็ประมาณนี้แหละนะประมาณนี้เลยทุกคนถ้าเกิดว่าใครมาก็อย่างที่บอกนะคะพิกัดนะก็ก่อนวัดถึงวัดสัมปะซิวนะคะทุกคนค่ะเนี่ยก่อนถึงวัดสัมปะซิวนะทุกคนให้เข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็เข้ามาตรงซอย8นะอยู่ซอย8นะคะเข้ามาสุดซอยเลยนะคะทุกคนค่ะเนี่ย ก็มีไม้ วันนี้ป้าพรก็ได้ไป10กระถางอยู่นะอุ้ยแล้วพ่อค้าเขาบอกว่าพ่อค้าใจดีมากนะคะ ทุกคนเนี่ยบางทีนะของที่พ่อค้าเขาแบบว่าส่งยากอะไรเนี่ยเขาคัดออกนอกตู้อย่างเงี้ยพ่อค้าก็แถมให้โอ้ใจดีมากๆเลยถ้าไงแล้วมาที่สวนนี่รับรองว่าคุ้มจริงๆนะคะ คุ้มจริงๆทุกคนเข้ามาได้เลยนะเนี่ยเข้ามาได้เลยนะโอเคนะคะ ประมาณนี้นะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังไงคราวหน้าป้าพรไปเจอบอนสีสวนไหนนะเดี๋ยวก็จะถ่ายมาให้ทุกคนได้ดูอีกนะคะ ทุกคนประมาณนี้นะคะ นี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะ ต้องการต้นเล็กต้นใหญ่มีหมดมีหมดนะคะ ทุกคนมีหมดเลยนะ โอเคนะคะ ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทุกคน ถ้ายังไงก็เจอกันกับป้าพรคลิปหน้าแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ